วัดพระธรรมกายเวสเทิร์นออสเตรเลีย ประเทศออสเตรเลีย ได้จัดปฏิบัติธรรมชาวท้องถิ่นในโครงการ One Day Retreat Meditation ซึ่งจัดอย่างต่อเนื่องเข้าสู่ปีที่ 6 แล้ว โดยในครั้งนี้ได้รับความเมตตาจากพระครูวิสุทธิกิติวิเทศ เจ้าอาวาสวัดพระธรรมกายเวสเทิร์นออสเตรเลีย ได้บรรยายธรรมะถึงความสำคัญของสมาธิในชีวิตประจำวัน ก่อนที่จะได้นำชาวท้องถิ่นนั่งสมาธิร่วมกันเป็นเวลา 40 นาที จากนั้นพระอาจารย์ได้สอบถามประสบการณ์การนั่งสมาธิของแต่ละท่าน ทั้งยังได้แนะนำการแก้ไขปัญหาติดขัดในการนั่งสมาธิ โดยทุกท่านมีผลการปฏิบัติธรรมที่ดี รู้สึกสงบและผ่อนคลายกันทุกคน ทำให้รู้สึกว่าเวลาของการนั่งสมาธินั้นผ่านไปเร็วมาก นอกจากนี้ผู้ปฏิบัติธรรมยังได้เรียนรู้วัฒนธรรมชาวพุทธ ด้วยการประเคนภัตตาหารแด่พระสงฆ์ ทั้งยังได้สนทนาธรรมกับพระอาจารย์ ทำให้ผู้ร่วมปฏิบัติธรรมได้เข้าถึงความสุขภายใน และต่างประทับใจในการมาปฏิบัติธรรมครั้งนี้ ซึ่งถ้ามีโอกาสจะกลับมาปฏิบัติธรรมอีกที่วัดในโอกาสต่อไปค่ะ